ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทอิรุกะจำกัด จำหน่ายออกแบบและติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์และโซลาร์รูฟท็อปทั้งบ้านสำนักงานและโรงงาน พร้อมบริการหลังการขาย และร่วมสนับสนุนโดย มังคุดฮิสวนมังคุดและสวนทุเรียนจากจังหวัดจันทบุรี จำหน่ายมังคุดเกรดส่งออกสดใหม่ เก็บจากต้นลงกล่องส่งออกจากสวนทันที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟุตบอลคาเฟ่นะฮะ อยู่กับผมโทนคุงพีรนัทจำปาเงินและมันครับ เอ้ยเขาครับป่าพระสิทธิ์สุทธิกุลไงเสื้อ
ครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของฟุตบอลที่เรามาพูดคุยกัน เคยไปคุยเรื่องอื่นละ
ฮะ ทำไมฮะ
เรื่องธนูบ้างเรื่องอะไรไม่ค่อย เรื่องตลาดอตกอะไรไม่คนไม่ค่อยสนใจ
อ
อืมืก็เลยว่าคุยเรื่องฟุตบอลดีกว่า
ม อตกนี่มึงไปซื้อทุเรียนนะอร่อย แต่ว่า
เป็นแฟนรายการนะ เอาจริงตลาดอตกเนี่ยมีทุเรียนแฟนเขาวันนั้นผมซื้อมาเขาโอ้โห คนประทับผมเมียผมร้องกรี๊ดเลย
เฮ้ยเพราะว่าทุเรียนอร่อย
เปิดมามีแต่เปลือกไม่ให้เปลือกมาเออผมไม่ชอบแต่รายการ
<laughs> อ๋อไม่มีเนื้อเลยเหรอไม่มีเนื้อเลยเหรอ
เนื้อไม่มีเนื้อเนื้อมีแค่นี้
เหรอเหรอ
อืม อตกนี่เป็นตลาดที่ไปแล้วโอ้โหเสียตังค์เยอะ
ทำไมฮะเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ
ตัวย่อไง อตกไง
ทำไมฮะ
เอาตังกูดิเออ
อ๋อ
ตลาดมาถึงแล้วเอาจะเอาตังกูอย่างเดียวเลยไม่ดูอะไรเลย
ครับผม อุ้ยฮากัน ฮากันคืนคืนคืน
มุกสด
มีสาระไหมครับ อี พี นี้ผมจะให้เขาเป็นคนนำเลยเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่าศึกษามาช่ำชองเลย
ช่ำชองช่ำชอง เรื่องแรกก็คือเรื่องอ่าเย็นตาโฟตรงธุรกิจบัณฑิต มันมีร้านชื่อสิริชัยเย็นตาโฟเฮ้ยร้านนี้ดีอร่อยลูกชิ้นกุ้งใช้ได้
อ่าเหรอ ครับ
อร่อย
เหรอ
แล้ววิ่งเลียบคลองเนี่ยผ่านบ้านอาจารย์เพชรปุ๊บก็
มึงคิดว่ารายการกูสองชั่วโมงนึงไงมึงยังไงมึงคิดว่ารายการกู
ธุรกิจบัณฑิต มันเป็นเรื่องอันนี้เรื่องของนักเตะในตำนาน
อ๋อ
อ่า
เออเออเออมาละมาละ
เรื่อง
เฮ้ย หลัง
Hall Hall of Fame
หลังๆเนี่ยกูเห็นนี่เขามาเมืองไทยกันเยอะว่ะนี่ชวนคุยเนี่ยเรื่องเรื่อง legend น่ะ
นักเตะในตำนานมาเยอะ legend legend
เรื่อง legend เออเดี๋ยวนี้เขามีมีอะไรมีรุดกุลิต
อ่า
ล่ามีโลท่ามาติอุสมีอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีมีนี่ด้วยที่มา
อะไรฮะ
ลอยมาคายก็จะมา
ลอยมาคายก็จะมาอ๋อเออ
ลอยมาคายจะมาแล้วลอยมาคาย เพื่อนเพื่อนลอยมาคายก็จะมา
ใครฮะ
ลอยมาอม
ลอยมาอมอ่าลอยมาคาย
ลอยมาอม ลอยมาก่อนแล้วก็
อ่าอ่านะอม
อ่าลอยมาอมลอยมาอม
อมเสร็จเอาขายลอยมาคายครับ
ใช่ลอยมาคายไม่หาข้ามไปเลย
คือกูว่าไม่มีความน่าเชื่อถือแล้วล่ะ อี พี เนี้ย
อี พี นี้เราจะพูดถึง เรื่องของ Hall of Fame ในพรีเมียร์ลีก เพราะว่าพรีเมียร์ลีกเพิ่งประกาศ นักเตะที่แบบเข้าไปอยู่ใน Hall of Fame เขาจะมีการประกาศตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
เขา เพิ่งทำนะอันนี้ต้องบอกก่อนเขาเพิ่งทำหลายคนก็วิจารณ์ว่าทำไมไม่ทำมาตั้งนานแล้ววะ
เพิ่งทำเพิ่งทำ ก็กูเพิ่งคิดได้ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่มึงไปโกรธอะไรแทนเขาไม่กู
ฮะมึงมีอะไรอ่ะแล้วเขาเพิ่งคิดทำไมเขาก็ทำอย่างอื่นเยอะแยะฮะมึงคิดว่าพรีเมียร์ลีกอ๋อเอาเหรออ๋อ
กูถามไม่ใช่ มึงไปโกรธไม่ใช่มึงมึงไปโกรธ
อ๋อ
เขาคือทุกคนมีสิทธิ์จะถาม
อ๋อโอเค
หลายคนก็บอกว่ามันน่าจะทำมาตั้งนานแล้ว
ครับ
ทำไมเพิ่งทำวะ
แต่เขาเขาเขาทำให้นักเตะที่เกินปี สองพัน เขาคงจะอาจจะรวบรวมนักเตะก่อน
อ๋อ
ให้รวมเลยปี สองพัน มาสังเกตจะไม่มีนักเตะ
อ่าอ่า
ที่ย้อนกลับไปเก่าๆมันไม่ใช่พรีเมียร์ลีกไง
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันจะมีแค่เอา
พรีเมียร์ลีกเริ่มมาปีเก้าสอง
เพิ่งเยาะ อ่าดังนั้น Hall of Fame พรีเมียร์ลีกเริ่มมาเมื่อปีครั้งแรกปีอะไร
ใช่ ปีละกา
ปีละกาไก่นะ
ปีละกาปีไก่ไก่ไก่
จิกตามึงเลยนะไก่จะจิกตามึงบอดเลยนะ
ใช่ใช่เคยจะเริ่ม ปีมะเสงไอ้ปีมะโรงจะเริ่มปีมะโรง
อ๋อมาเอาเป็นงูใหญ่
ใช่
เป็นงูใหญ่
ทีนี้พอมันงูใหญ่เกี่ยวอินเตอร์ไม่เกี่ยวแล้วมันพรีเมียร์ลีกไง
รัด รัดเอ อ เออพระมาเสงไม่
อ่า พอมาเสงก็ต้องไปทำคีโมอีกวุ่นวายอีก
นั่นมะเร็ง
อ่าใช่
นั่นมะเร็งนั่นมะเร็ง
ใช่
คันตีนมากเลยคันตีน
ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง
คันตีนอยากเตะคนมากเลยครับ
ไปดูรายชื่อนักเตะที่ เข้าสู่เอ่อ Hall of Fame
ฮอฮะ
Hall of Fame
มึงคนที่ไหนครับเนี่ยฮอนแล้วอย่างอย่างเชลซีเนี่ยสำเนียงคุณยังไงฮะ
เชนซี
อ๋อ
อันนี้ถูกต้อง
เหรอ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่าถูกต้อง
อย่างลิเวอร์พูลเหรอฮะ
ลิเวอร์พูล
แล้วลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
อ๋อแล้วมึงไม่
ลิเวอร์พูลฟูลฟูลแลม
ฟูอ๋อ
ฟูลแลม
ฟูลแลม
ฟูลแลมฟูลแลม
ลีลีมาลิกลีมาลิก
ลิเวอร์ลีกลิเวอร์ลีก
อ๋อ เอ็น เอ
แอนเอแอนแอนเอกาแล็กซี่
อ่า
อ่า ไม่มีแล้วหมดแล้ว คิดไม่ได้เลย
ไม่มึงพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อแล้วล่ะเนื้อหาที่มึงเตรียมมา
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าปีแรกที่มีการประกาศออกมาก็มีหลายคนที่เหมาะสมกับการที่จะติด Hall of Fame
ปีแรกคือปีถ้ามึงเล่นปีละกากูต่อยแล้วนะ
สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด
อ่า
คนแรกก็คืออลันเชียเรอร์นี่สมควร
ที่เขายกให้เป็นคนแรกของการทำ Hall of Fame ก็คืออลันเชียเลอร์
อลันเชียเลอร์
ซึ่งเป็นตำนานดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก
ใช่ ถูกต้อง
อ่า
นะก็สมควรติดก็เป็นนักเตะอังกฤษด้วยเอาพูดตรงส่วนใหญ่ Hall of Fame อ่ะก็เป็นนักเตะอังกฤษแหละก็จะเชิดชูลีกอังกฤษนี่แหละ
อ่า มึงก็สมควรติด
ติดทีมชาติ
ติดโลก มึงไม่น่าติดหรอกทีมชาติหรือ
แม่
Hall of Fame อ่ะมึงน่าติดโลกต่อเลยครับ
นึกว่าจะติดอย่างอื่นคนต่อมาก็คือเทรี่เมฆวัฒนาเพราะเขาร้องเขาร้องเพลงเพราะ
เทียรี่อองลี ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงจังไรอ่า
ยามเย็น เห็นแสงจังไรอ้าวเข้าล็อกเข้าล็อกเข้าล็อก
ต่อเลยครับเทียรี่
เทรี่ลีของอาร์เซนอล
อองลีเนี่ยครับผม
ก็เป็นเป็นนักเตะที่ย้ายจากยูเวนตุสอาโมนาโกแล้วก็มาอาร์เซนอลคนต่อมาคือเอริกคันโตนา
อ่า กองโต้อีริกเดอะคิงอันนี้ได้อยู่แล้วอันนี้อันนี้ในสล็อตแรกของปี
กองโต้กองโต้ใช่ ใช่ของปีสองพันยี่สิบเอ็ดมีเยอะ อีกคนหนึ่งเป็นมีมีรอยรอยลงรอยเท้าอยู่ที่หน้า
ใครฮะ
รอยตีน
อ๋อเอาไหมล่ะ
อ่ารอยตีน <laughs> รอยคีน
มึงเอาป่ะล่ะ อ่า
รอยคีน
ครับผม
อีกคนหนึ่งก็คือแฟรงค์เลียงผา
แฟรงค์แลมพาร์ด
ถูกต้องแฟรงค์เลียงผาก็อยู่ในอ่าแฟรงค์แลมพาร์ดผมเพิ่มข้อมูลนิดนึงเขาเป็นหนึ่งในนักเตะดาวซันโวพรีเมียร์ลีกสิบคนเนี่ยเป็นกองหน้าหมดมีกองกลางหลุดมาคนเดียว
ครับผม อ่า
คือแฟรงค์แลมพาร์ด
แม่งยิงกระจายเลยยิงกระจาย
นี่คือสิ่งที่แฟนเชลซีภาคภูมิใจ
ครับ
เดนิสเบิร์กแคมป์
อ่าฮะ
เดนิสเบิร์กแคมป์จังหวะหลบนิคอสอาบิซาร์
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
นิวคาสเซิลอันนี้สุดยอด สตีเฟนเจอราร์ด
อืมโอ้ตำนานลิเวอร์พูล
แล้วก็ เดวิดเบคแฮม
นี่คือไล่ของปีอะไร
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
นี่ของของสองพันยี่สิบเอ็ด
ถูกต้อง
ซึ่งเป็นปีแรกที่มีประกาศออกมา
ใช่
ซึ่งปีนั้นมีแต่นักฟุตบอลยังไม่มีผู้จัดการทีม
ก็แน่นอนไม่มีนักแบดนักบาสนี่ไม่มีหรอก <laughs> นักบอลอย่างเดียวเออ
อ๋ออ่าใช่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 
เออถ้ามีนักบาสนักแบดก็ต้องมีพวกไอ้โคบี้ไบอันมีอะไร
อ่า อันนี้กูถามจริงๆว่า
ใช่
กู กูถามไม่ดีคำถามกูไม่ดีเดี๋ยวมึงกวนส้นตีน
<laughs> เคยมีไอ้จะถามมีนักบอลเนี่ยมีนักการภารโรงไหมบอกไม่ว่างไม่ว่าง
อ่าไม่มีเหรอที่ติดไม่กูหมายความว่ามีแต่นักบอลติดเป้งไม่เวน
ติดติด ติดงาน <laughs> ใช่ใช่
กูหมายความว่า
อ่ามีแต่นักบอลไม่มีโค้ช
มีนักบอลยังไม่มีกุนซือผู้จัดการทีมเหรอปีแรกสองพันยี่สิบเอ็ดที่เหมือนยังไม่มี
อ่า ไม่มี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 
มีแต่นักบอลเลย
รู้ไหมทำไมไม่มี
ทำไมฮะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่ได้บอกมาเออมันก็ถามพรีเมียร์ลีก
อ๋อ ครับผม
มันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับผม
ครับครับ
มึงมีชี
ไปหาอ่านเอาดิเยอะแยะ
มึงมีชีวิตอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ได้ไงวะ
ปีสองพันยี่สิบสอง
ครับผม
ปีนั้นตรงกับ มาเสง
ปีมะเสงอืมครับ
เป็นมาเสงมาเสง นะฮะคนแรกที่ติด คือเวนรูนี่สมควรติด
อ๋อ อ่า
ช็อตที่เราจำได้ก็คือจักรยานอากาศใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับผม
ปาติกเวรา
อ่า
เซโกกุนเกโร
อือหือตำนานทุกคน
ถูกต้องดิเยดร็อกบา แวงซองกอมบานี
ครับ
ปีเตอร์ชไมเคิลพอลสโคแล้วก็เอียนไรท์
นี่ของปี
ของปี สองพันยี่สิบสองอ่ะถ้าในมุมในมุมโทนสมควรติดไหม
สองพัน อ่ะสมควรติดทุกคน
อ่า
สมควรติดมึงก็สมควรติด
ติดเข้าไปในทีมนี้
ติดกำแพงอ่ะมึงเอาปะล่ะ
<laughs>
มึงเอาเปล่ามึงอยากติดปะล่ะ
อ๋อเพราะว่าผมยืนถ่ายรูป
อ่าไม่ได้ละหงายเลยล่ะหงายเลยล่ะ
<laughs> อ๋อโดนถีบถีบจักรยาน
ครับผม ถีบมึงเนี่ยครับ
นี่ ปี สองพันยี่สิบสาม
ฮะ
ติดมาคนโอ้โหเล่นหนังด้วยโทนี่จา
ใครฮะ
โทนี่อดัม
โทนี่อดัม โอ้มึงมึงไปไกลมันมันมันไม่น่าจะถึงขนาดโทนี่อาจามั้ง
<laughs> ปีเตอร์เช็คติดเป็นนักเตะที่ clean sheet มากที่สุดในพรีเมียร์ลีก
อ่า
ริโอเฟอร์ดินานด์และกุนซือเริ่มติดแล้วเดาไม่ยากกุนซือสองคนคุณโทนที่มองว่าติด
ก็แน่นอน เซอร์อเล็กกับอาอาร์เซนเวนเกอร์
อ่า ถูกต้อง
แต่เขาก็บอกกันว่าทำไมเซอร์อเล็กกับอาร์เซนเวนเกอร์น่ะไม่ประกาศตั้งแต่เป็นของคลาสของปีสองพันยี่สิบเอ็ดไปวะ
อืม ไม่รู้
อ้าวกูขอโทษถือว่ากูถามกูถามไม่ดีแล้วกัน
<laughs> เออแต่ผมจำได้ว่าคุณสมบัติของการจะติดไอ้
ถือว่ากูถามไม่ดีแล้วกัน
Hall of Fame เนี่ย
อ่า
ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็คือต้องเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะ
มันมีกฎของมันอยู่
อ่าอ่าอ่า
มันมีมันมีไว้มันมีอย่างนี้มันมีกติกาของมันอยู่ว่า
ลงเล่นมากกว่าสองร้อยเกม
อ่า
ได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งทศวรรษหรือทีมยอดเยี่ยมครบรอบยี่สิบปี
ต้อง เออ คือต้องเข้าข้อใดข้อหนึ่ง
ใช่
อ่า
ได้รับรางวัล Golden Boot
ก็คือดาวยิงลงเลยว่า Golden Boot ก็คือดาวซัลโวประจำฤดูกาล
มี Golden Boot ก็ต้องมี Golden Tone มี Boot ก็ต้องมีโทน
คนไม่รู้ไม่รู้ว่าเมียกูชื่อบูธ
ใช่ใช่ Golden Boot แล้วก็ Golden Glove
อ่าก็คือ
นะเอ้ยแต่ผมมี Body Glove ไม่ได้อันนั้นเป็นเสื้อไม่ได้ <laughs> Body Glove นะฮะได้รับเลือกเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลด้วย
ครับ
อาจจะเป็น Player of the Season
คืออันเนี้ยมันคือเงื่อนไขว่าคนที่จะเข้ามาติด
ถูก
Hall of Fame อ่ะมันจะต้องมันจะต้องอยู่ในเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งอย่างที่คุณปาล์มไล่มา
ต้องมีเงื่อนไขนี้ ใช่ อืม
นะถ้าคุณมีคุณสมบัติที่อยู่ในเงื่อนไขนี้เช่นคุณอาจจะไม่ได้แชมป์อ่า
เพราะว่ามันมันมีคุณสมบัติหนึ่งก็คือการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสามสมัย
อ่า หรือคุณเจอราร์ดคุณไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็จริงแต่เจอราร์ดเนี่ยไปเข้าเงื่อนไขข้ออื่น
อ่าถูก ถูกต้องอาจจะยิงประตูในพรีเมียร์ลีกร้อยประตู เอ่อเป็นผู้รักษาประตูที่เก็บ clean sheet ได้เกินหนึ่งร้อยนัดเพราะฉะนั้นผู้นี้ก็จะติดอยู่ในหอเกียรติยศ
มันจะมีคุณสมบัติข้ออื่นมันจะมีคุณสมบัติข้ออื่นที่เขาจะใช้ในการเป็นมาตรฐานในการวัดคนเข้ามาสู่
อ่า ครับ ถูกถูกถูก
Hall of Fame
วันนั้นผมก็เจอคุณโทก็ติดอยู่ที่หอเหมือนกัน
หอเกียรติยศเหรอฮะ
หอคอยบรรหารลงไม่ทันห้าโมงเย็นเขาปิดลงไม่ได้ต้องรอถึงเช้า
อ๋อกูคนกูคนสุพรรณไง
ใช่ใช่หอคอยบรรหาร
กูคนสุพรรณเข้าใจเล่นกูคนสุพรรณหอคอยบรรหาร
ใช่ใช่แต่ยังดีซื้อซารี่ขึ้นไป
อ่าสาลี่ฮะ
ใช่
สาลี่นั่นเคยเพิ่งโดนลาซิโอ
ขอบคุณ
เพิ่งออกจากลาซิโอมา
ในปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยก็คือกุนซือติดมาคือเซอร์เล็กกับเวนเกอร์อ่ะผมถามคุณโทนนึงถ้าถ้าถ้ากุนซือที่มีโอกาสจะติดเพิ่มผมว่ามูรินโญ่มีโอกาส
เออ อามูรินโญ่มูรินโญ่อามันชินี่
มีอีกไหมอ่ะ มาชินี่กับการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกส่วนใหญ่กุนซือแชมป์พรีเมียร์ลีกอ่ะ
ก็คือ อ่าไปเยกินี่อ่ะพวกกุนซือแชมป์พรีเมียร์ลีกมันก็จะค่อยๆไล่กันมาแหละ
อืม
เออ
แล้วก็ปีสองพันยี่สิบสี่ที่เพิ่งประกาศออกมาไม่นานล่าสุดก็คือแอชลีย์โค
แล้วแอชลีย์โคเนี่ยหลายคนเซอร์ไพรส์เพราะว่า เอาจริงๆเขาก็จะบอกว่าภาพลักษณ์ก็คนอื่นก็ภาพลักษณ์ก็มีปัญหาเหมือนกันนะเพราะว่าเพราะว่า
อ่ะก็จอเทอรี่ก็ใช่แต่แต่แต่แรนกิ๊กส์หนักแรนกิ๊กเลยไม่ติด
เออ อ่าเพราะว่าแอชลีย์โคเนี่ยเคยมีปัญหาหย่าร้างกับภรรยา
อ่า ครับ
นะแต่ก่อนผมไปหน้าสนามเชลซียุคที่
อืม อ่าผมเคยไปกับคุณไง
แอชลีย์โคอาที่ไปด้วยกันน่ะมันมีเสื้อที่มันสกรีนน่ะ
อ่า
Sex Drugs and Ashley Cole
อ่า
ปกติเนี่ยมันจะใช้คำว่า Sex Drugs and Rockstar
ครับ
เพราะว่าคือชีวิตของ rockstar เนี่ยแม่ง
จะต้องมีดรักอ่ะ
มีอยู่สองเรื่องเนี่ยแหละก็คือเซ็กก็คือเรื่องเพศเรื่อง
อ่า
drug ก็คือยา
ใช่
นะแต่ว่าแอชลีย์โคเนี่ยทำตัวเหมือน rockstar
อืม
แม่งเป็นนักฟุตบอลที่แม่งใช้ชีวิตแบบ rockstar เขาก็แบบว่าสัพยอกไปแบบนั้น
ใช่ แล้วเขามีแฟนเป็นนี่ไงนักร้องไงเชอริลเชอริลโคเออ
อดีต อ่าอดีตนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปดังของอังกฤษในตอนนั้น
ใช่แล้วตอนนั้นเป็นผู้หญิงผมจำได้ว่าเขาได้รับการโหวตว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเบอร์หนึ่งของอังกฤษ
แล้วคนก็บอกว่ามึงได้เมียสวยขนาดเนี้ย่
ใช
ทำไมมึงยังนอกใจเมียอีกวะ
ถูก
คือคนเราอ่ะอ่ะมึงเมียอ่ะเมียมึงอ่ะมึงอ่ะเมียมึงดี
<laughs> สวยมาก
อ่ะเมียมึงสวย
ใช่
เมียมึงเป็นคนดี
ดี
อ่ะถามหน่อยว่าหลายคนก็สงสัย
<laughs>
ว่าแล้วทำไมถึงยังนอกใจเมีย
ครับ ไม่มีผมนี่
กูหมายถึงแอชลีย์โค
นะ <laughs> ก็ไอ้โคก็ไม่มีเขาก็ลือไปเรื่อย
อ่ะมึงรู้ได้ไงว่า
เออแต่ไอซี่โคไม่เคยจ่ายค่าบัตรอะ
ทำไมอ่ะ
บัตรเครดิต เพราะกูจ่ายกูกูจ่าย
อ๋ออ๋อเหรอ
กูจ่ายไอ้นี่โคไม่จ่ายหรอกเดือนละสามหมื่นอะ
เหรออ๋อมึงจ่ายอันนี้
อืมอืม และไอ้นี่โคก็ไปซื้อของที่อะไรสเปซสปะด้วย
นั่นเมียมึง
เลโก้ใช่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 ไม่ใช่เชอริลนั่นเมียกู
นั่นนั่นเมียมึงนั่นเมียมึง นั่นเมียมึง
นะฮะปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยเดี๋ยวจะมีการโหวตอีกจะเข้าสู่ไอ้ Hall of Fame อีกสามคน
อืม
นะฮะแอชลีย์โคไปแล้วนะฮะเหลืออีกสองตอนนี้มีรายชื่อเข้ามา
ครับ
คนแรกโซแคมเบล
อ๋อโอเค
เลดเฟอร์ดินานด์
เออ
เลดเฟอร์ดินานด์นี่ควีนส์ปาร์คนิวคาสเซิลสเปอร์เวสต์แฮมเลสเตอร์โบตัน
นิวคาสเซิล
เออนะโบตันนี่อยู่ตรงนี้
นั่นสอโบนั่นไม่ใช่นั่นสอโบตัน
สอสอสอโบตันอ่ะ อ่าดาบิดซินบา
ครับ
ของแมนเชสเตอร์ซิตี้
อ่า
ไมเคิลคาริก
อ่า
อ่าร็อบบี้ฟาวเลอร์
เออ
นะฮะ จอห์นเทอรี่ จอห์นเทอร์รี่ก็มีโอกาส แอนดี้โค
จอห์นเทอร์รี่ก็ต้องเป็นประเด็นอีก
ใช่แอนดี้โคนะฮะแล้วก็มีเอเดนาซาด้วยเอเดนาซายายาตูเร่
เออ
อีกคนหนึ่งที่สังเกตไหมว่าไม่ติด
ใครฮะ
แกรี่เนวิลซึ่งผมว่าควรจะต้องติดครั้งนี้
เออน่าจะต้องติดนะจริงๆก็ความสำเร็จเพียบนะ
อ่า เชสฟาเบกัส เดวอนยาวิดิช
อืม
ไมเคิลโอเว่น
อ่าฮะ
อ่าแต่มีคนแซวว่าไมเคิลโอเว่นเนี่ยติดในฐานะ ตำนานของลิเวอร์พูลหรือตำนานแมนยู
อ๋อ
อ่า นะครับ
เขาเขาก็ประสบความสำเร็จกับทุกที่แหละ
ใช่ นะฮะอ่ะ
ยกเว้นสโต๊ก
ใช่นะอ่ะก็สิบห้ารายชื่อที่ถูกเสนอมาผู้ยาย่าตูเล่เดมันยาวิดิชด้วย
ครับ
รางวัลนี้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบ
อืม
นะฮะอ่ะก็ติดตามดูแล้วว่าใครจะเป็นคนได้ผมว่าเดี๋ยวก็มีอีกอีกหลายคนอะที่สมควรติดอะ
อ่าฮะ ครับ
อย่างเชสนี่ก็ควรติด
อ่า
อืม
นี่ก็ถือว่าตำนานกองกลางอาร์เซนอลเหมือนกันเชสฟาเบกัส
ใช่ใช่
ครับ
ครับ อ่ะ
หมดแล้วยัง
หมดหมดละ
สคริปต์หมดละ
หมดละไม่มีอะไรละ
หมดแล้วเวลาเหลืออีกตั้งเจ็ดนาที มาคุยเรื่องของไอ้นี่ดีกว่า
อะไรฮะ
นักเตะที่น่าจะแม่งเรื่องมากที่สุดในเวลานี้คนหนึ่ง
ไข่
คิริยันเอ็มบัปเป้
อ๋อเพราะว่าเขา ล่าสุดที่ออกมาให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่ เอ่อตอนแรกคนเข้าใจว่าจะไปเรอัลมาดริด
เออ
ล่าสุดออกมาสัมภาษณ์ในลักษณะซึ่งว่ามันเปลี่ยนผันได้ตามเวลาคือกักอีกแอคอีก
ไม่มันไปจดท่าเนี่ยไอ้ท่านี้มันไปจดท่าลิขสิทธิ์เว้ย
แอคอีก เออ ใช่
ไอ้ท่าดีใจเนี่ยมันไปจดลิขสิทธิ์แล้วนะ
อ่า ไอ้ท่าที่มันทำอย่างนี้
เออเอาไม่ทำไม่ได้เหรอวะ
อ่า มันเคยจะไปจดท่านี้มันเขาไม่ให้ก็จะไปจดท่านี้
อ๋อ อ๋อเหรอเหรอ
ใช่แล้วก็จะไปจด เขาไม่ให้
ไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้
ว่าจังไรเกินไม่ได้ก็เลยไปจดท่านี้แทนใช่
อืม แล้วมันก็จะไปจดท่านี้นะแต่เขาไม่ให้
ใช่ ใช่อ๋อ
ไม่แต่กูให้มึง
อ๋อให้กำปั้น
ให้นั่นแหละอ่านั่นแหละใช่
อ่าใช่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 
อุ้ยโทษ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 เดี๋ยวจะเชื่อ
ใช่ใช่
คือคือ เขาไม่ให้แต่กูให้กูให้มึงโดยเฉพาะเลยล่ะ
ครับ ใช่ ถูกถูก
เรื่องของท่าดีใจ
ทำไมฮะ
แล้วทำไมมันจดได้วะ
มันมันได้มันเป็นลิขสิทธิ์บางคนเขาไอ้นั่นนะเขา
อย่างแกเรตเบลก็มันมีโลมันก็เหมือนมึงนะไอ้ท่าแกเรตเบลอ่ะ
อืม
มันทำมือไงนะที่มันทำเป็นท่าดีใจมันก็ไปจดเหมือนกันนะ
จดจดดีท่าอุ้ยมีหลายคนเยอะก่อนหน้านี้มีเคยมีแต่เครกเบลมี่ไม่ได้จดที่เป็นนักท่าตีกอล์ฟ
อ่ะโรนัลโดไม่เห็นจดเลยคริสเตียโนโรนัลโดอ่ะอ่ะท่าซูอ่ะเนี่ยคนแม่งใช้กัน
มีไหมจดไหมจดไหม
คนแม่งใช้กัน
เออแต่เขาบางคนไม่ได้ซีเรียสไง
อ่าโรนัลโดไม่เห็นจดเลยแต่บัปเป้ที่จดนะ
อ่าอ่า ครับ ใช่
ล่าสุดมันไปฟ้องแต่อันนี้ก็น่าฟ้องอ่ะที่มันไปฟ้องไอ้แฟน
ร้านไอ้เคบับอะ
เพราะว่าไอ้นั่นแม่งเอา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 ชื่อเอาสโลแกนมันไปหากิน
อ๋ออีกคนหนึ่งผมนึกออกแล้วแรดฟอร์ด
อ่า
ที่ว่าไอ้นี่จิ้มตาจิ้มลูกตาเอาไม่ใช่จิ้มหัวจิ้มหัว
ทางนี้อ่าไม่ใช่จิ้มลูกตา จิ้มหัว
เพราะว่าบางคนเอาไปใช้เป็นไอ้เชิงพาณิชย์ไง
เลยโลโก้อย่างล่าสุดนี่มันไปฟ้องไอ้ร้านขายเคบับ
ถูกต้อง ใช่
เพราะว่ามันดูเจตนาอย่างไอ้ร้านขายเคบับอ่ะมันเป็นแฟนมักเซย
อ่า
เจ้าของร้านไอ้คนที่ทำอ่ะ
ใช่
มันเป็นแฟนมักเซยซึ่งมันเป็นคู่ปรับตัวฉกาจของเปเชไง
อืม ครับ
มันก็เลยฟ้อง
อืม
เนี่ย
จริงๆมีอีกคนหนึ่งที่กำลังจะจดท่าดีใจก็คือเจมส์แมดิสันที่ทำ
อ๋อถ้าปลาลูกดอกถ้าปลาลูกดอก
อ่า ใช่
ไอ้กูชอบนะท่านี้กูไปพัทยาเห็นเขาปากัน
อ่า
ปาลูกดอกเนี่ยเออ
เหรอปลาใส่อะไรอ่ะ
อืมอย่าไปรู้เลยสอง
จริงๆอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสจดถ้าดีใจก็คือยูเซนโบลที่ทำเนี่ย
เขาก็ไม่ได้จดเนี่ย
อ่าอ่าเขาบอกว่าเตรียมเตรียมตอนนี้เตรียมจดแต่คิดว่าน่าจะจดไปที่เรียบร้อยแล้ว
เขาก็ไม่ได้จด คืออีกคนหนึ่งที่น่าจดก็คือพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่ตีลังกา
อ่า แต่แต่เขาตีลังกาทั้งบ้านทั้งเมืองอ๋ออีกคนหนึ่งดิมาเรีย
อ่า อ่า
ดิมาเรีย
ของพี่โก้ไม่ต้องจดหรอกเพราะว่าแม่งก็คงไม่มีใครทำได้บ่อยๆหรอก
ใช่ อืม
นะฮะ
ครับ
คราวนี้มาที่เรื่องที่เป็นวาระแห่งชาติของที่เยอรมนี
ก็คือเรื่องของชุดแข่งที่หลังที่เราทราบ Adidas ก็เป็นเยอรมัน
เออปกติเนี่ย ทีมชาติ เยอรมนีเนี่ยเราจะต้องเห็นว่า Adidas เป็นแบรนด์คู่
เจ้าของก็คือ Adidas เลอร์แหละ
ก็คือเป็นคนเยอรมนี
ใช่
คู่แข่งเนี่ยก็พูดตรงๆก็คือ Nike ซึ่งเป็นแบรนด์ของอเมริกา
ถูกต้องถูกต้องซึ่งจริง Nike มันก็ขายดีกว่าจริงแหละ
ซึ่งเขาคิดกันว่ามันไม่มีทางเลยที่ วันหนึ่งเนี่ย ทีมชาติเยอรมนีแม่งจะใส่ไนกี้อย่าว่าแต่ทีมชาติเยอรมนีมึงไปดูในบุนเดสลีกาของเยอรมนีดิ
อืม โอ้โหเขามีความอนุรักษ์นิยมเยอะ
มีทีมไหนใส่ไนกี้บ้าง
ก็แทบจะไม่เห็นกันนะ
เออ
อืม
แต่ล่าสุดเนี่ยทีมชาติเยอรมนีเปลี่ยนมาใส่ไนกี้ว่ะ
ก็ต้องยอมเพราะว่า
มันเขาให้เงินเยอะกว่า
Adidas ให้ไปห้าสิบล้านยูโร
เออ
Nike ให้ไปร้อยถ้าคุณเป็นเยอรมันคุณจะทำไง
เอาก็ต้อง
กูไปตั้งแต่เจ็ดสิบแล้ว
กูก็ เออเข้าใจไม่ไม่ไม่
<laughs> ดู มันต้องจ่ายมันต้องใช้ไง
อันนี้ มันมีเรื่องบางอย่างมันเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจถามว่า เดฟเบมึงร้อนเงินเหรอ
อืม
อ่ะมันก็มีคำถามว่าใช้อะไร
อ่าเนเบไม่ร้อนแต่พวกเรา
อ่ะร้อน
ร้อน
เอามันเป็นมีเรื่องบางอย่างทำไมแอตเลติกบิลเบาเขาก็
อืม
แม่งยังคงรักษา
ยังความความอนุรักษ์ไว้อ่า
อ่าแต่มันก็เทียบกันไม่ได้นะแต่ก่อนเนี่ยทีมหนึ่งที่ไม่รับสปอนเซอร์คาดหน้าอกเลย
บาซ่า
ก็คือบาร์เซโลนา
แล้วก็เริ่มจากยูนิเซฟ
คือแม่งไม่ไหวจริงๆ
อืม
ตอนเอายูนิเซฟมาเนี่ยแม่งเหมือนเอามาเป็นเรื่องว่าเอามาแบบว่าทำมันแก้เก้อ
ยอมใจยอมใจไปก่อน
แก้เก้อว่าให้แฟนบาร์ซ่าเริ่มชินว่าต่อไปเนี้ยหน้าอกเสื้อเรามันจะไม่ได้โล่งๆเปล่าๆมาในการ
ก็เริ่มจากการกุศลก่อน
อ่า
อืม
แล้วจากยูนิเซฟหลังจากนั้นก็รับเงินมาตลอด
ถูกต้องก็มาเปลี่ยนเป็นกาตาร์เวสเป็นอะไรพวกนี้เออ
อ่า ดาล่าสุดก็เป็น Spotify
Spotify
นะฮะ
ก็ก็ปรับตัวได้แหละก็รู้แหละ
ต้องปรับตัวอย่างรายการของผมเองเหมือนกันก็ยังไม่มีเลย
ต้องปรับมันต้องใช้เงินน่ะ ก็ต้องมีสปอนเซอร์
ไม่ไม่มีใครมาคาด
เพราะขอโทษนะถ้าถ้ามีก็ไม่วางไอ้ตัวเหี้ยพวกนี้ลงมาหรอกครับ
ครับผม
ก็คงหาสปอนเซอร์มาวางแล้วจะมาวางทำไมไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรหาเหวเลย
ก็ไม่ มัน
ตัวเนี้ย
นักฟุตบอล
อ่า
มึงกำลัง มึงกำลังทำร้ายจิตใจพี่เพชรมาซึ่งเป็นเจ้าของบ้านและเจ้าของสตูดิโอซึ่งเขาอุตส่าห์หาของพวกนี้มาเป็นพ็อป
ไม่แต่ถ้าเอามาวางแล้วสมมติถ้าเป็นสปอนเซอร์สมมติเป็นเครื่องดื่มสิงห์เงี้ย
อ่ะ
เขาก็จะได้ค่าเหนื่อยเพิ่มอีก
ก็ใช่ไง
เห็นด้วย
ก็ไม่มีไงยังไม่มีไง
เชื่อไหมถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามาเนี่ยเขาก็โยนไอ้นี่ทิ้งเหมือนกันแหละเชื่อกูเหอะเชื่อกูเหอะ
อ่ะแน่นอนแหละแน่นอนแหละแน่นอนแหละถ้ามา
เทปละห้าพันอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่ะ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่ะถ้ามันไม่มีไง
แต่ถ้าทางของผมสมมติผมเทปสมมติเทปละเทปละหมื่นสมมติผมเทปละหมื่นนะ
อ่ะ
ผมก็ให้แกแฟร์ๆนะ
ให้เท่าไหร่
ห้าร้อย
อ๋อมึงได้หมื่นแกให้ห้าให้แกห้าร้อย
ใช่เปิดแอร์เย็นฉ่ำแดกบุฟเฟ่ตอนจบ
อ๋อ เหรอ
<laughs> ใช่
มึงโตมาไงวะโตมาในสังคมยังไง
เดี๋ยวจบรายการนี้ของตู้เย็นเตรียมวางด้วยนะอาจารย์เดี๋ยวกินเดี๋ยวเรากินเลย
ของในตู้เย็นที่เขา
ขอหมูยอเข้าเว็บด้วย
เอาหมูยอเขาเว็บแดกด้วย
สิงห์เลมอนโซดาแก้ว
เหรอ
ใช่ ไอ้นั่นด้วยไอ้แหนมข้อไก่รีบทอดเลยเร็ว
อืม
หิวแล้ว
ขอโทษนะเมียมึงเมียมึงเก็บเมียมึงเมียมึงทำร้ายหรือว่าทำอะไรให้มึงเก็บกดมากขนาดนี้เลยเหรอถึงต้อง
ไม่ค่อยได้กินไม่ค่อยได้กินกูอะ
ต้องมาลงกับ พี่เพชรมา
ต้องเอาให้คุ้ม
อันนี้เราบอกก่อนนะว่าเราใช้สตูดิโอของบ้านอาจารย์เพชรมาซึ่งใครสนใจจะมาเช่าใช้ก็ติดต่อไปที่
มาต้องเอาให้คุ้ม <laughs> ใช่
Facebook แกเลย
อ่า
เพชรมาภาษาอังกฤษนะ
ใช่
P อะไรวะ P E T C H
ติดต่อได้ติดต่อ ได้ไม่แพง
M A R R inbox มาหาแกเลยเพราะว่าแกร้อนอยู่ตอนนี้
ครับ แต่พอเริ่มสนิทแล้วแกก็จะ inbox ก็ไปหาคุณ
อ่า
ด้วยการส่ง
ส่งลิงก์ให้คุณนะครับส่ง ลิงก์ไปให้ ก็จะส่งลิงก์ไปให้คุณโอนตังมาเนี่ยนี่แหละครับเมื่อกี้ที่มันได้รับก็คือเป็นของขวัญพิเศษจากพี่เพชร
<laughs> เป็นของสมน้ำหน้าคุณ
มึงคนอย่างมึงก็ไม่น่าเชื่อหรอกครับว่าจะอยู่ในวงการได้มาถึงทุกวันนี้ไม่ไม่ใช่แค่มึงนะ
ครับ อ่า
กูด้วยเอาละครับ
กูด้วย ฝากอย่าลืมรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe
เออ
ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยตอนนี้กำลังมา
ไม่ช่องกูไม่ใช่ช่องกู
ครับ
ช่องกูเนี่ยโทนคุงเก้าเก้าโทนคุงเก้าเก้า
โทนคุง วันนั้นผมไป search แล้วกดไม่เจอว่ะ
ทำไมวะ
โทนคังไอ้ที่พิมพ์ผิด
อ่า
เออคอควายเหมือนกันโทนคังไอ้เหี้ยไม่ขึ้นขึ้นที่อะไรมารู้เออ
โทนทางละละ มึงโตยังไงวะ
โทน
มึงโตมาในสภาพแวดล้อมแบบไหนวะชีวิตเป็นอะไรผ่านอะไรมาบ้างเฮ้ยเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวมีอะไรบอก
เฮ้ยแต่ผมดูแล้วช่องสนุกมาก
เราช่องกูอ่ะ
ไม่โจ๊กเกอร์แฟมิลี่ฮาชิบหายเลยเหี้ยเออโคตรฮาเลย
ละละ ละ ละ
ใช่
พ่อสบายดีไหม
สบายดี
สบายดีนะโอเควันนี้
เอาดีลาไปก่อนอย่าลืม
สวัสดีครับ